สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูตุ้ยอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จะเรียนเรื่องอะไรคะนักเรียน วันนี้เราจะเรียนหน่วยที่ห้าค่ะ เรื่องของดวงจันทร์และระบบสุริยะนะคะ หน่วยที่ห้านี้จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองเรื่องด้วยกันนะคะ ก็จะมีเรื่องดวงจันทร์แล้วก็ระบบสุริยะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครู ก็จะสอนนักเรียนนะคะในเรื่องที่หนึ่งก่อนนั่นก็คือเรื่องของดวงจันทร์นะคะ เราจะเรียนอะไรบ้างเกี่ยวกับดวงจันทร์คะนักเรียน อ่าเดี๋ยวเรามาดูเป้าหมายการเรียนรู้กันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะนักเรียนต้องอธิบายแบบรูปเส้นทางการขึ้นและตกของดวงจันทร์ได้หมายความว่านักเรียนจะต้องทราบว่าดวงจันทร์ขึ้นทางทิศไหนและตกทางทิศไหนนะคะสอง สร้างแบบจำลองที่อธิบายแบบรูปการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์ได้ หมายความว่าในแต่ละเดือนนะคะในหนึ่งเดือนในแต่ละวันนะคะดวงจันทร์มีรูปร่างลักษณะอย่างไรนักเรียนต้องสังเกตแล้วก็สามารถตอบได้ว่าพระจันทร์เสี้ยวเป็นวันแรมหรือวันขึ้นนะคะพระจันทร์เต็มดวงเป็นวันแรมหรือวันขึ้นนะคะสาม พยากรณ์ รูปร่างที่ปรากฏของดวงจันทร์ได้หมายความว่าวันนี้เราเห็นดวงจันทร์แค่เพียงครึ่งดวง นะคะอีกเจ็ดวันดวงจันทร์จะมีรูปร่างลักษณะอย่างไรเนี่ยเราต้องสามารถพยากรณ์ให้ได้นะคะ เอาละค่ะนักเรียนคุณครูมีรูปอยู่หนึ่งรูปให้นักเรียนดูนะคะ สวยมากค่ะนักเรียนอันนี้เป็นรูปอะไรคะนักเรียนอันนี้เป็นรูปของอะไรคะ สวยมากเนาะเป็นรูปของพระจันทร์เต็มดวงค่ะนักเรียน นะคะอันนี้อย่างที่คุณครูเกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะพระจันทร์เต็มดวงเขาจะเรียกว่าวันขึ้นนะคะวันขึ้นขึ้นอะไรเอ่ยเต็มดวงขึ้นสิบห้าค่ำหรือขึ้นสิบสี่ค่ำนะคะเพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยเขาจะใช้ เวลาโคจรรอบโลกเนี่ยนานกว่าโคจรรอบตัวเองดังนั้นเราก็จะ ในบางเดือนเราก็จะเห็นดวงจันทร์เต็มดวงในวันที่ ในวันขึ้นสิบสี่ค่ำนะคะในบางเดือนก็ขึ้นสิบห้าค่ำนั่นเอง ค่ะสวยมากเลยเนาะนักเรียนเนาะอ่ารูปต่อไปค่ะ อันนี้เป็นรูปอะไรคะนักเรียนรูปของพระจันทร์อะไรคะ รูปของพระจันทร์ เสี้ยวค่ะรูปของพระจันทร์เสี้ยวอันนี้เขาจะเรียกว่าวันแรมค่ะวันแรมก็จะมีดวงจันทร์เสี้ยวนะคะ เอาล่ะคุณครูอยากจะให้นักเรียนดูตรงนี้นะคะคุณครูจะมาอธิบายว่าเราสามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้อย่างไรนะคะนักเรียนคะอันนี้คือสมมุติว่าเป็นตัวของเรานะคะตัวเหลืองๆนี้นะคะ โลกจะหมุนนะคะ หมุนตามลูกศรสีแดงนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งทิศตะวันออกที่ติดกับดวงอาทิตย์นะคะ นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ โลกจะหันเพียงซีกเดียวเข้าดวงอาทิตย์ ฝั่งที่เจอดวงอาทิตย์เนี่ยเขาจะเรียกว่าเวลากลางวัน นะคะ ส่วนซีกที่ไม่ได้เจอดวงอาทิตย์ก็จะถูกบดบังด้วยเงาของโลกนั่นเองนะคะ เงาของตัวเองบดบังตัวเองก็จะกลายเป็นด้านมืดนะคะ ด้านมืดเนี่ยเขาจะเรียกว่าเวลากลางคืนนะคะ ดังนั้นคนบนโลกของเรานะคะ ก็ถ้าอยู่คนละซีกโลกเลยนะคะ ก็จะมีเวลาที่ต่างกันนะคะ ฝั่งแถบยุโรป ตอนนี้เขาอาจจะเป็นตอนกลางคืน นะคะ แต่ว่าเราจะเป็นตอนกลางวันนะคะ ถ้าเกิดเราเป็นตอนกลางวัน เขาก็จะเป็นตอนกลางคืนนั่นเอง เอาละ ดวงจันทร์นะคะ เขาขึ้นและตกตามดวงอาทิตย์นะคะลูก แต่ถ้าเกิดพูดถึงหลักความเป็นจริงอะค่ะนักเรียน ดวงอาทิตย์ไม่ได้ตกไปไหน ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ตกนะคะ ดวงอาทิตย์เขาก็อยู่ของเขาเฉยๆอย่างนี้นะคะ แต่โลกของเราต่างหากค่ะนักเรียนที่หมุนรอบตัวเองทำให้เราเห็นการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นะคะ ดังนั้น โลกหมุนรอบตัวเอง และดวงจันทร์เนี่ยค่ะที่เป็นบริวารของโลกเนี่ยก็หมุนรอบโลกอีกทีหนึ่ง นะคะ โลกก็หมุนรอบตัวเองไป นะคะ ส่วนดวงจันทร์ก็หมุนรอบโลกไป แต่ดวงจันทร์ใช้เวลาหมุนรอบโลกคือ ยี่สิบเก้าจุดห้า วัน ยังไม่เต็มหนึ่งเดือนนะคะ ยังไม่เต็มหนึ่งเดือน นะ ส่วนโลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองใช้เวลา ใช้เวลากี่วันคะ หมุนรอบตัวเองนะ ไม่ได้หมุนรอบดวงอาทิตย์นะ หมุนรอบตัวเองใช้เวลา หนึ่งวันค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เอาละ ทีนี้ คุณครูจะให้นักเรียนดู ดู คนตัวสีเหลือง หกโมงเย็นนะคะ หกโมงเย็นนักเรียนเราจะมองเห็นดวงจันทร์ทางทิศตะวันออก หกโมงเย็นก็คือเวลาเย็นนะนักเรียนนะ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเราก็จะมองเห็นดวงจันทร์ขึ้นมาแทนที่ เมื่อมาถึงเวลาเที่ยงคืนนะคะ เราก็จะเห็นดวงจันทร์เต็มที่เลยนะคะ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นดวงจันทร์ในรูปของพระจันทร์เต็มดวงแบบนี้ทุกๆวันนะ อันนี้คุณครูนำรูปมาให้นักเรียนเห็นเนี่ยเพื่อที่จะแสดงถึงว่าเราจะมองเห็นดวงจันทร์เต็มที่เลยนะคะ แต่เขาจะเป็นเสี้ยวหรือจะเป็นเต็มดวงนั้นก็ขึ้นอยู่กับ การหมุนรอบตัวเองของดวงจันทร์ด้วยนะคะ ทีนี้พอถึงเวลาเช้าค่ะนักเรียน เวลาเช้าเนี่ยเราก็จะมองเห็นดวงจันทร์ในทิศตะวัน ตกนะคะเนี่ยเราก็จะมองเห็นดวงจันทร์ในทิศตะวันตก เพราะเรามองเห็นดวงอาทิตย์ในทิศตะวันออกนั่นเอง อ่าเอาล่ะ ให้นักเรียนมาดูแผนภาพนี้แบบชัดๆเลยนะ เรามาดูภาพนี้กันเลยนะคะ นักเรียน อันนี้เป็นภาพแสดงนะคะ การขึ้นและตกของดวงจันทร์นะคะ ดวงจันทร์เขาจะขึ้นฝั่งนี้ฝั่งทิศตะวัน ฝั่งทิศตะวันออกนะคะ แล้วเขาก็จะค่อยๆเคลื่อนนะคะ แล้วก็อยู่ตรงกลางศีรษะของเรานะคะ อยู่ตรงกลางศีรษะของเราในตอนเที่ยงคืนนะคะ แล้วเขาก็จะค่อยๆตกนะคะ ตกทางทางด้านทิศตะวันตกนั่นเองนะคะ พูดง่ายๆเลยว่าดวงจันทร์เนี่ยเขาขึ้นและตกเหมือนดวงอาทิตย์ค่ะ ขึ้นทางด้านทิศตะวันออกและตกทางด้านทิศตะวันตกนะคะ แต่ในช่วงเวลาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ในแต่ละเดือนนะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียน อันนี้เป็นภาพนะคะ การเปลี่ยนแปลงของดวงจันทร์ในแต่ละวันนะคะ และในเวลาหนึ่งเดือนนะคะ เราจะเห็นรูปร่างของดวงจันทร์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปทุกๆวัน นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าวันนี้ทำไมเราไม่เห็นดวงจันทร์เลย เมื่อวานเรายังเห็นดวงจันทร์เป็นเสี้ยวเล็กๆนะคะ หรือ เอ๊ะ วันนี้เราเห็นดวงจันทร์เต็มดวง อ้าว แล้วเมื่อวานทำไมเขาไม่เต็มดวงล่ะ อ่า นะคะ นักเรียน มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยเขาโคจรรอบโลก และดวงจันทร์เนี่ยเขายังโคจรรอบตัวเองได้ด้วยนะคะ เอาล่ะนักเรียนคุณครูจะมาอธิบายให้ฟัง เส้นสีเหลืองที่คุณครูขีดไว้เนี่ยเป็นการจับคู่นะคะ ให้นักเรียนได้เห็นง่ายๆนะคะ New Moon นะคะ คู่กับ Full Moon ซึ่งเขาจะเป็นตรงกันข้ามกัน New Moon เนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ เขาเรียกว่าวันเดือนดับนะคะ วันแรม สิบห้า ค่ำนะคะ ส่วน Full Moon เนี่ยจะเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ เขาเรียกว่าขึ้น สิบห้า ค่ำอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ นี่แรม สิบห้า ค่ำค่ะนะคะ แรม สิบห้า ค่ำนะคะ จะเป็น New Moon และเราก็จะเริ่มจากที่ไม่เห็นดวงจันทร์เนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นดวงจันทร์น้อยๆนะคะ เป็นเสี้ยวเล็กๆนะคะ เสี้ยวเล็กๆนะคะ เขาเรียกว่าวันขึ้นหนึ่งค่ำ หลังจากนั้นก็จะผ่านพ้นไปวันขึ้นหนึ่งค่ำ สองค่ำ สามค่ำ สี่ค่ำนะคะ ห้าค่ำ หกค่ำ เจ็ดค่ำ แปดค่ำ เราก็จะเริ่มเห็นดวงจันทร์เนี่ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ จนเห็นดวงจันทร์ครึ่งดวงนะคะ เห็นดวงจันทร์ครึ่งดวง เขาเรียกว่าวันขึ้นแปดค่ำ หลังจากขึ้นแปดค่ำก็ขึ้นเก้าค่ำ สิบค่ำ สิบเอ็ดค่ำ สิบสองค่ำ สิบสามค่ำ สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำนะคะ พระจันทร์ก็ขึ้นเต็มดวงนะคะ หลังจากขึ้นสิบห้าค่ำนะคะ เราจะเริ่มนับใหม่ครึ่งเดือน ครึ่งเดือนเราจะเริ่มนับใหม่และจะเรียกว่าวันแรมหนึ่งค่ำนะคะ พระจันทร์จากเต็มดวงอยู่ดีๆเนี่ย ก็จะเริ่ม อ่าเริ่มเริ่มมองไม่เห็นเต็มดวงแล้วเริ่มมีเสี้ยวแล้วนะคะเริ่มมีเสี้ยวแล้วนะคะจะเรียกว่าวันแรมหนึ่งค่ำแรมหนึ่งค่ำแรมสองค่ำแรมสามค่ำแรมสี่ค่ำแรมห้าค่ำแรมหกค่ำเจ็ดค่ำแล้วก็แรมแปดค่ำแรมแปดค่ำก็จะตรงกันข้ามกับแรม แรมแปดค่ำก็จะตรงกันข้ามกับขึ้นแปดค่ำนั่นเองนะคะพอแรมแปดค่ำเสร็จก็จะเป็น แรมเก้าค่ำแรมสิบค่ำแรมสิบเอ็ดค่ำแรมสิบสองค่ำแรมสิบสามค่ำเริ่มจะมองไม่เห็นแล้วแรมสิบสี่ค่ำและแรมสิบห้าค่ำ นะคะ มืดเลยนะคะนักเรียน ดังนั้นวันขึ้นเนี่ยจะกินระยะเวลา สิบสี่ถึงสิบห้า วันนักเรียน วันที่เราเรียกว่าวันขึ้นเนี่ย นะคะมีระยะเวลา สิบสี่ถึงสิบห้า วัน นะคะส่วนวันแรมก็จะกินระยะเวลา สิบสี่ถึงสิบห้า วันเช่นเดียวกันนะคะ สิบสี่ถึงสิบห้า วันเช่นเดียวกัน อ่านักเรียนพอจะเข้าใจไหมเอ่ย ทีนี้คุณครูจะบอกเทคนิคการจำนะคะถ้าวันขึ้นเนี่ย เขาจะมีด้านสว่าง หันไปทางทิศตะวันออก และเขาจะมีด้านเสี้ยวหันไปทางทิศตะวันตก อีกครั้งนะคะ วันขึ้นเขาจะมีด้านสว่าง หันไปหาดวงอาทิตย์ หันไปหาทิศตะวันออก ส่วนด้านเสี้ยวหรือด้านมืดจะหันไปหาทิศตะวันตกอ่า อ่ะทีนี้มาดูวันแรมค่ะมาดูวันแรมวันแรม จะมีด้านสว่าง จะมีด้านสว่าง หันไปหาทิศตะวันตก และจะมีด้านเสี้ยวหรือด้านด้านมืด หันไปหาทิศตะวันออก นั่นเองเดี๋ยววันนี้นะคะเราลองสังเกตท้องฟ้าดูว่าเราเห็นดวงจันทร์ นะคะ เป็นรูปไหนเป็นรูปไหนที่คุณครูนำเสนอให้ในในในสไลด์นี้เดี๋ยวคืนนี้เลยนะนะคะนักเรียนหนูไปสังเกตดวงจันทร์นะคะแล้วหนูลองพยากรณ์ดูซิว่าเอ๊ะดวงจันทร์รูปร่างแบบเนี้ยมันจะเป็นวันขึ้นหรือวันแรมและหนูจะสามารถตรวจคำตอบได้ที่ไหนไปดูที่ปฏิทินค่ะนักเรียนไปดูที่ปฏิทินนักเรียนนะคะเขาจะบอกเลยว่าเป็นวันขึ้นหรือวันแรมนะคะเขาเรียกว่าปฏิทินจันทรคตินั่นเองนะคะ เอาละค่ะนักเรียน พอจะเข้าใจกันแล้วนะ ค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูก็มีภารกิจนะคะที่จะให้นักเรียนได้ทำนะคะ แบบฝึกหัดพัฒนาการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะหน้าหนึ่งร้ อยเก้าสิบแปด นะคะ จะมีจำนวนทั้งหมด สอง ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนวาดภาพแสดงทิศทางการขึ้นและตกของดวงจันทร์นะคะ แล้วตอบคำถาม ข้อที่สองนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลมหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดพัฒนาการเรียนรู้ที่สอง หน้า สองร้อยหก นะคะ มีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง วาดภาพและระบายสีดวงจันทร์ตามที่กำหนดให้ ข้อที่สอง เลือกระบายสีลงในช่องใช่หรือไม่ใช่นะคะ หน้าข้อความให้สัมพันธ์กับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับดวงจันทร์นะคะ และข้อที่สาม ตอบคำถามค่ะ และงานสุดท้ายนะคะ สรุปสาระสำคัญประจำเรื่องที่หนึ่ง หน้า สองร้อยเจ็ด นะคะ นักเรียนจะสามารถทำเป็นแผนแผนภาพ Mind Mapping หรือแบบสรุปก็ได้นะคะ ยังไงแล้วให้นักเรียนทำงานนะคะ แล้วก็นำส่งในไลน์กลุ่มการส่งงานของชั้นป สี่ นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปตอนที่เรียนมาให้คุณครูดูด้วยนะคะลูก ค่ะ ขอให้มีความสุขกับการเรียนนะคะ วันนี้ครูตุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย